อ้าวกลับมาพบกันนะครับ ทุกเช้าวันจันทร์จะได้เจอชายหนุ่มคนนี้ครับ
ครับ
มาพูดเรื่องที่เป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มออกไปทำงานวันนี้ เงิน
ใช่
อืม
ทองของหมูหมู
ฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณหมูมีเรื่องอะไรครับ
วันนี้นะฮะก็ต้อนรับของหน้าสัปดาห์วาเลนไทน์ละกัน
อ่า
นี่ความรักแบบนี้เลยนะครับ
พฤหัสบดีนี้แล้ว 14 กุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่ใกล้ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยเตรียมการหรือยังอยากให้เตรียมของให้กับคนรักนะครับ
ค่ะ เตรียมหรือยังคะ
เตรียมหรือยัง
โอ้โหยังเลยครับ อย่าเอ็ดไปด้วยนะ
เออเป็นความลับนะคะเรื่องแบบนี้
คุณลูกน้ำล่ะ
ยังเหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ยังเหมือนกันนะทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูธุรกิจกันนะครับสำหรับธุรกิจใหม่ๆนะครับ
อืม
คือจริงๆแล้วก็มีมานานแล้วแหละ
ค่ะ
สำหรับธุรกิจ gift shop
อืม
แต่ว่าทีนี้เนี่ย มันก็ต้องมีความแตกต่างกันบ้างนะครับก็เลยพาไปที่ทางจังหวัดอยุธยานะครับที่ร้านเซนแอนซินเอง
ค่ะ
แอนซินเนี่ยก็คือตั้งเป็น shop มานานสักประมาณ 16 ปีแล้วล่ะคือตั้งแต่ตั้งห้างเลย
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนแรกเนี่ยก็คือรับมาแล้วก็ขายไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนในช่วงประมาณ2 ปีที่ผ่านมานะครับเหมือนอย่างภาพที่เห็นฮะก็คือทำเป็นขวดโหล
ควรโหล เอ้ยอันนี้คลาสสิกมากนะ
คือที่มัน unique เพราะว่าเขาเนี่ยวาดเองทำเอง
ค่ะ
เลยนะครับมีหลายแบบหลายอย่างนะครับทั้งกระจกด้วยนะ มากันที่แบบแรกเลยแล้วเพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับพี่นกเพนนกเพนเนี่ยเป็นเจ้าของนะฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านกเพน
ค่ะ อืม เพ้นท์นะคะ
คือวาดรูปเก่งมากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยไปทำการแบบปรับดูนะครับก็คือเอาโหลที่มาแบบเปล่าๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวาดรูปโดยใช้สี
อืม ค่ะ
paint คือตอนแรกๆเนี่ยก็ลองผิดลองถูกไปมานานพอสมควรเลยกว่าจะทำออกมาได้นะครับแต่ว่าพอทำออกมาปุ๊บ
อ๋อ
พอเด็กๆเห็นคนชอบ
อืม ค่ะ
แล้วเด็กๆโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่ทางจังหวัดอยุธยานะครับ
อ่า
คือการทำเนี่ยก็ทำแบบง่ายๆเริ่มต้นก็คือการที่ว่าเอาตัวของขวดโหลมานะครับแล้วก็เอาสีเนี่ยมาเพ้นทีนี้การทำเนี่ยอย่าเหมือนอย่างภาพที่เห็นอันนี้คือเป็นกระจกนะครับมีหลายรูปแบบก็ทำให้เป็นตัวหนาหน่อยใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ลงสีเนี่ยเน้นหนาเข้าไว้เพื่อให้สีสันสดใสคือไม่หวงสีว่างั้นนะครับเน้นเอาแบบเต็มๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการปรับนะครับเรื่องของรูปภาพต่างๆนะครับอย่างสมมุติว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม
คุณลูกน้ำคุณนพจักรอยากที่จะได้รูปคู่กันสมมุตินะสมมุติเป็นแฟนกันเนี่ย
ค่ะ อ่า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  อ่า
ก็ต้องสมมุติไว้ก่อน
ดู
<laughs> เออต้องย้ำเลยนะ
นะฮะ
สรรหาการสมมุตินี่จริง
อืม
<laughs> พอเสร็จแล้วเนี่ยเลือกดูคุณนพจักรผมสั้น
ค่ะ
เออ
อืม
หน้าตาเกาหลี
อ่า
แล้ว
แต่ติดตินิดนึง
คุณลูกน้ำหมวยๆหน่อย
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกับทางเจ้าของร้านก่อนบอกว่า
ค่ะ
อยากได้แบบนี้นะเขาจะมีแบบคร่าวๆไว้ให้เลือกก่อน
อืม ค่ะ
นะครับผมสั้นผมยาวหน้าตาแบบไหนพอเห็นปุ๊บวาดรูปคร่าวๆให้ดูโอเคแบบนี้ใช่เลยก็กลับที่บ้าน
อ่าอ่า อ๋อ
ใช้เวลาในการทำเนี่ยประมาณ3วันด้วยกันนะครับแล้วก็จะได้ออกมาเป็นตัวการ์ตูนรูปเหมือนเราคู่กัน2คน
ค่ะ คนเดียวอันเดียวในโลก
อันเดียวในโลกและที่
อืม
อืม
สำคัญก็คือ เราเขียนอะไรไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ยังบอกว่ารักเธอที่สุดในโลกเลย
เออ
นะครับ
รักเอ็มนะจุบุจุบุอะไรอย่างงี้ได้
เนี่ยได้เลย
รักเธอบ้างบางวัน
<laughs> อุ้ย
อะไรอย่างนี้
รักเธอ
เพราะว่า
ทำไมถึงบางวัน
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ
ส่วนมากที่เขาเขียนมามันก็จะรักเธอเสมอไงบางทีก็
ใช่ใช่
เออ
รู้สึกเลี่ยน
มันไม่แนว
บางทีก็มีเบื่อบ้าง
เออ
ก็เขียนบ้างรักบ้างเบื่อบ้าง
เอออะไรแบบนี้ดูจริง
ก็แล้วแต่เรา ไหนๆก็มัน customize ได้แล้วก็ทำให้มันอ้าวนี่
แนะนำพี่เขาเนาะ ทำให้ใครคะ
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อมากแต่อยากรู้ไปทำให้ใคร
ของคุณเขียนว่าอะไรอ่ะถามงี้เลยดีกว่า
ของผมทำมาแล้วเรียบร้อย
นี
เออเออแล้วเขียนว่าอะไร
่
เขียนบอกว่า
แฟนไม่ได้ดูอยู่หรอกบอกเลย
รักตลอดยาวนาน
นี
โอ้โ
รักเสมออะไรอย่างนี้ประมาณ
่
ห
นี้ผมจำไม่ได้คำอะ
อะไรแบบนี้
เสียเลย
นะคะ
<laughs> แต่ว่า
เขาอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์แฟน
สั่งทำแล้ว
อินเรียนแบบพี่วันชัยเมื่อครู่ไงพี่วันชัยสัญญา
อืม
นะต้องคำนี้เลยนะ
อืม อืม
ทำแบบง่ายๆไม่ยากมันมีหลายแบบด้วยนะคือแบบมันมีเป็นขวดโหลอันใหญ่ๆแล้วก็มีอันแบบเล็กๆนะครับแล้วก็มีแบบกลมๆแบบกลมๆเนี่ยก็จะยากหน่อยเพราะว่าการทำเนี่ยก็ต้องแบบ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ พื้นผิวมันเนาะ
พื้นผิวมันค่อนข้างที่จะโค้งนะฮะ
อืมค่ะ
อืม
แบบที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งก็คือแบบกระจกที่เห็นไป
ค่ะ
คือแบบที่เป็นกระจกเนี่ยสามารถที่จะนำรูปของเราเข้าไปใส่ได้
ค่ะใส่ในกระจกเลย
อ๋อรูปเราเลยนะ ไม่ใช่ภาพ
ใช่
เหรอคะอ๋อ
วาดนะ
ใช่แต่ว่าบางคนบอกว่าโอ้โหรูปมันเบื่อแล้วไง
อ๋อ อืม
อืม
อาจจะแบบมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเป็นเรื่องราว story ได้
ค่ะ
เขียนมาเลยเป็นรูปการ์ตูนแบบนี้แบบนี้แบบนี้1
อืม
2 3 4 5 6หรือเป็นแบบเต็มกระจกทั้งอันเลยก็ได้
โอ้โหไม่ต้องส่องกันเลยทีเดียว
ใช่คือได้รับความนิยมมากเพราะว่าน้องๆเนี่ยที่ทางจังหวัดอยุธยาเขาชอบ
นะคะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
ราคามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ200
อืม อื
อืม
ยาวไปจนถึงประมาณสัก600บาทแพง
ม
อ่า
ไหมไม่แพงนะ
อืม
ก็ไม่แพงเพราะว่ามันเป็นงานแบบชิ้นเดียวในโลกนะ
ไม่แพง โอ
ครับ
พี่เขาประดิษฐ์ประดอย3
้
วันนะคะเสร็จ
อืม
200นี่เห็นเขาซื้อเฟอร์บี้กัน
อืม ใช่
สองสามพัน
<laughs> ตัวละกี่พัน5,000นะ
เอออันนี้ได้เป็นสิบสิบอัน
ใช่ไหม ครับ
ค่ะ
สบาย
เอาแบบถูกกว่านี้นะ
อืม
ถูกแบบนี้ก็เป็นอย่างพวกการ์ด
อืม
อ่า
ราคาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นอยู่ที่ประมาณ69บาท
อืม
โอ้ไม่ถึงร้อยนะ
ก็คือเป็นการ์ดแบบว่าน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเขียนไปได้แล้วก็มีรูปของตัวเราเหมือนกันกับแบบนี้เลย
อ่า ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเราต้องบอกเลยว่าสร้างผลกำไรได้ดีมากๆเพราะว่า
เออ ค่ะ อืม
ลงทุนไม่สูง
อืม
มาจิ้นมีเยอะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเนี่ยเน้นเรื่องของงานฝีมือ
อืมอืม
ค่ะ
นะครับแล้วทางเจ้าของเองเนี่ยเขาบอกว่าคือทำตั้งแต่ต้นทางเลย
อืม
ทำตั้งแต่การตัดขอบกระจกรวมทั้งการเตรียมกรอบไม้
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าพอทำเยอะๆทำเองทั้งหมดเนี่ยต้นทุนมันลดลง
มัน ลดลงอืม
พอลดลงปุ๊บเนี่ยแน่นอนราคาที่ตั้งก็ไม่สูง
อืม
ค่ะ
เด็กๆก็เข้าถึงได้
อืมกำไรเขาก็ได้มากขึ้นด้วยนะ
อืม
ใช่
คะ
นะครับเขา
อืม
ดีกับทุกฝ่ายเลย
บอกว่าห ลักๆเลยก็คืออยู่ที่ความตั้งใจความตั้งใจถ้าสมมุติว่าตั้งใจทำอะไรปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
ทำได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็สำเร็จแน่นอนตอนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับลองผิดลองถูกไปใช้ระยะเวลาประมาณอย่างพี่เขาเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืมอืมอืม
2-3 เดือน
ค่ะ
ครับ
วาดรูปทุกวันทิ้งไปประจำแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันเสร็จเนี่ยมันขายได้ยาวเลยไง
อืม ค่ะ อืมไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายๆนะ
อืม
ใช่
สำคัญต้องแหวก
ครับ
ฉีกจากกรอบเดิม
อืม
ใช่
อืมเห็นบอกมีคลิปอะไรด้วย
อันนี้ธุรกิจในประเทศใช่ไหม
ครับ
ๆค่ะ
มาที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักเหมือนกัน
อา
นะครับที่ทางอิลลินอยส์นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาก็มีธุรกิจแปลกๆขึ้นมาเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่อาจจะแบบว่ามีคู่รักแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
อืม
ค่ะ
ทำยังไงบ้างนี่เป็น
เอยอยากเห็นจังเลย
ชื่อร้านว่า Light Gem
ค่ะ
ทำเป็นจิวเวลรี่ขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเอาเศษผมหรือว่าฟันหรืออะไรก็ตาม
อ๋อ อ๋อๆๆ
เก็บไว้ในนั้นได้
ของคนที่เรารักแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
อ
ใช่
อ๋ออย่างงี้
อันนี้เอาไว้เป็นนี่เหมือนในนี้ครับ
ืม
ใส่ไว้ในแหวนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใช่มีผมอยู่ข้างใน
อ๋อ
อืม
นะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
90,000 จนถึงประมาณ
ๆอ๋อ
600,000 บาท
อืม
อืม
คือแพงหน่อยแหละแต่ว่าโอ้โหสำหรับถ้าสร้างเป็นความทรงจำเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ค่ะ เนาะ ถูกต้อง
อืมอ้าวเนี่ยนะครับก็เป็น 5เช้าข่าวดีนะครับเลือกของขวัญแล้วก็เลือกวันวาเลนไทน์ให้มีความสุขแล้วกันนะครับเรื่องของบัญชีของนางสาวภัทรพรทาทองนะครับเดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้ใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook นะครับเพราะว่าตอนนี้มี SMS ต้องการที่จะส่งความช่วยเหลือมากันไม่น้อยเลยนะครับทั้งหมดนี้5เช้าข่าวดีนะครับคุณปาจรีคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปิยลักษณ์ผมนพจักรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ